นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ เทคนิคการขับรถยนต์เข้าโค้งสำหรับมือใหม่หัดขับ เข้าโค้งอย่างถูกต้องและปลอดภัย สำหรับนักขับมือใหม่ป้ายแดง เทคนิคการเข้าโค้งสำหรับคนที่ขับรถมานาน และมีความชำนาญ คงจะไม่ใช่เรื่องยาก แต่สำหรับมือใหม่หัดขับนี่สิ อาจจะยังไม่รู้เทคนิคการเข้าโค้งที่ถูกวิธี ซึ่งอาจจะเพราะว่าการจับพวงมาลัยที่ยังไม่มีความนิ่ง และการกะระยะที่ยังไม่มีความแน่นอน อาจจะทำให้หลุดโค้งอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นเราจึงมีเทคนิคการเข้าโค้งสำหรับมือใหม่หัดขับมาบอก ก่อนถึงโค้งเราควรเบรกแบบค่อยๆ เบรกก่อนเลี้ยว เพื่อที่จะชะลอความเร็วลง และเป็นการถ่ายน้ำหนักมายังด้านหน้ารถ ซึ่งจะทำให้ยางหน้ารถมีอาการเกาะยึดมากกว่ายางล้อหลัง ระวังอย่าย้ำเบรกแรงเกินไป เพราะจะทำให้ท้ายสะบัดและรถเสียหลักได้ ส่งผลให้รถเสียการควบคุมจนทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ สำหรับในรถที่ใช้ระบบเกียร์ธรรมดาให้เปลี่ยนเป็นเกียร์ต่ำ 1-2 สเต็ปก่อนเข้าโค้ง เพื่อให้รถมีกำลังส่งที่ดีขึ้น เพราะถ้าหากไม่มีการเปลี่ยนเกียร์รถอาจจะอืดขาดกำลังส่งบ้าง บางทีอาจจะเกิดการถึงขั้นรถดับ ถอนเบรกเมื่อความเร็วรถอยู่ในระดับที่เหมาะสม ในช่วงนี้ น้ำหนักของตัวรถจะถ่ายเทไปอยู่ด้านหลัง เริ่มเดินคันเร่งไปพร้อมๆกับการค่อยๆหักพวงมาลัยเพื่อเลี้ยว โดยน้ำหนักของตัวรถจะเริ่มถ่ายไปในส่วนหน้าอีกครั้ง ข้อควรระวังก็คือ ไม่ควรเข้าโค้งด้วยเกียร์ว่าง ห้ามเหยียบคลัตช์แช่ หรือไม่มีอาการเหยียบคันเร่งเลย เพราะจะทำให้รถถอยและไร้น้ำหนัก อาจส่งผลให้รถหลุดโค้งได้ ยิ่งถ้าในกรณีรถที่ดอกยางน้อยอยู่แล้ว การหลุดโค้งอาจเป็นไปได้สูง ห้ามเลี้ยวแบบหักพวงมาลัยแบบเฉียบพลัน เพราะจะทำให้รถเสียการทรงตัว ในเส้นทางที่เราไม่มีความชำนาญ ไม่ควรขับรถโดยใช้ความเร็วสูง เพราะอาจมีลักษณะของโค้งที่มีความแปลกหรือโค้งต่อเนื่อง ซึ่งต้องใช้ความชำนาญในเส้นทางหรือการขับขี่อย่างมาก เพราะฉะนั้นขับช้าหน่อยเพื่อความปลอดภัยจะดีกว่า อย่าคิดว่าตัวเองเป็นเซียน เพราะไอ้ประเภทนี้ที่คิดว่าตัวเองเป็นเซียนนี่แหละ ผ่านมานักต่อนักแล้ว